นี่คือ LED ครับคุณผู้ชม ตัวมันจะใช้แรงดัน ดี ซี ขนาด สองถึงสาม โวลต์ในการทำงานครับ และตำแหน่งขาที่ยาวที่สุดคือขาบวก ขาที่สั้นสุดคือขาลบครับคุณผู้ชม ถ้าเราป้อนแรงดันขนาด สาม โวลต์เข้าไป มันก็จะทำงานแบบนี้เลยครับ นี่คือการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นแสงสว่าง และตัวมันก็สามารถเปลี่ยนแสงสว่างให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ แสงจากภายนอกมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของค่าในตัวมันครับ เมื่อเราป้อนแสงย้อนกลับให้กับ LED หนึ่งดวง LED อีกดวงก็จะผลิตพลังงานไฟฟ้าออกมาได้ถึง สอง โวลต์เลยนะครับ แต่การรับแสงต้องตั้งฉากกับดวงอาทิตย์ให้มากที่สุดครับ เพราะตัวของมันถูกออกแบบมาให้ทำงานเหมือนกับเลนส์ไฟฉายครับคุณผู้ชม แสงที่พุ่งออกจะพุ่งออกไปในแนวกว้างครับ และแน่นอนนะครับว่าแสงที่ป้อนกลับเข้ามาจะแคบลงเสมอครับ ส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับการใช้ LED พวกนี้กับไฟฟ้า ดี ซี ครับ ไฟ ดี ซี สาม โวลต์จะทำให้มันติดสว่างครับคุณผู้ชม ถ้าใช้กับแรงดันที่มากขึ้นเป็น สิบสอง โวลต์ก็จะต้องเพิ่มตัวต้านทานที่ขาใดขาหนึ่งครับ แล้วสงสัยกันไหมครับว่าทำไมมันใช้กับไฟฟ้ากระแสสลับได้ครับ ถ้าเราใช้กับไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะต้องใช้ตัวต้านทานขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เค ขึ้นไปครับ ที่มันทำงานได้แบบนี้ก็เพราะว่า LED มันก็คือไดโอดตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ มันจะอนุญาตให้อิเล็กตรอนที่ถูกขั้ววิ่งผ่านตัวมันนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม มันเลยทำให้ใช้กับไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ โดยไม่ต้องผ่านวงจรเรียงกระแสนั่นเองล่ะครับ